เอาไปยังเป็น
เออ
โอเค เฮ็ดได้โชคดีเป็นบ่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆนะหลังสงกรานต์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยและอันมื้อนี้นะ อันว่าสิมัดคอต่อแขนสุมัดสุมาอีโพอีเมะนะเพราะว่าอัน ลูกหลานมาโฮมแล้วก็สิเฮ็ดอันขวัญเด้อเพิ่นและมื้อนี้ก็เขาเจ้าอัน ล้มโง่กับหมูตัวหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหลายอย่างนะเดี๋ยวไปเบิ่งนำเขาเจ้าก่อนว่าเขาเจ้าเฮ็ดพี่เหลอแน่ ตอนนี้นะยังมีฮอดเวลามัดแขนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเขาทางป่าผู้กะเพิ่นยังไม่ทันได้มานะ อันนี้ก็คือทางเขานาสาวพ่อเนาะพอเดี๋ยวตัดข้าวต้มเกมเซตข้าวหวานนะข้าวต้มก็ต้มแต่เมื่อวานนี่ละพ่อแม่พี่น้องพาเดี๋ยวเฮ็ดแต่ดึกแต่เช้านะยันมันสายยันมันมีทันเดี๋ยวสนิมกาสิมาพามะพร้าวซอยกระเจ้าพ่อแม่พี่น้องมะพร้าวกะไปซื้อมาเมื่อวานนี้นะห้าหน่วย เวกก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะหลายคนเฮ็ดซอยกันเนาะมันจังแล้วไวเพื่อท่านเฮ็ดอันเลิกก็เฮ็ดไปพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ายันมันมีทงมีทันกับเวลามันนะ หลังจากที่พามะพร้าวแล้วก็เอามาขูดพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ตัดข้าวต้มแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาซื้อมะพร้าวเลยเนาะ
สนามอันนี้
มะพร้าวห้าหน่วย ไปซื้อเมื่อวานนี้
ขนมมันเลอะนะ อ่า เฮ้ยแบบนี้แบบนี้เลย
หลังจากที่เฮ็ดข้าวหวานแล้วแล้วก็มาอัน มาเฮ็ดพายสะแขนพ่อแม่พี่น้องมากะเกมพายสะแขนนะ เดี๋ยวเราก็สิมาเกมพายสะแขนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวลงมาเบิ่งทางหลุมที่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ทางอันพ่อโคฮะนะทางนี้นะเขาเจ้าโคหมู นี่สะมันลงมาแล้วมิด
เบิ่งลูกขานะ
มันจำมัน
มีเจ็บ
เดี๋ยวว่า
ฮะ
จะมันโตของมันจมบ่
อืม
เงยโลด
โง่นะเขาเจ้าโคอยู่แต่ทางนอกพูดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไม่ได้เอาไปถ่ายได้
คือไว้พอดีโต
หม้อขึ้นแล้วเด้อ โอ้ต้มโหหมูนะพ่อพี่น้องอันนี้นะต้มโหต้มโหหมูกับต้มเครื่องในมัน ต้มโฮหมู
โอ้ยแต่บ่ผัดสายไปใช่ดอก
ตรงนี้ไปเลยนะพ่อ
เออเขาก็ท่านละเอ็ดไปแล้ว
ใช่ครับ
หมูเขาเจ้าโคแล้วแล้วพ่อพี่น้อง
พอได้คืบแรกที่เห็นนะ
เออยังไม่แล้วหมูนะ ยังว่าตีนแขนนี่ล่ะ
มันเจง
พี่พี่เอาไปทางเอาเสร็จนี่
นอกเอากระซานใหญ่ตัวนั้นมาเสิร์ฟตัวนี้เอากระซานใหญ่ เอามุงกระซานใหญ่มาเสิร์ฟ
โอ้หามมาแบบนี้โลด โอ้โห ตัวใหญ่เลยปกในตีนมันน่ะ <laughs> ว่าปกตีนมันโอ้ งูกับเขาเจ้าจี้แล้วพอแล้วก็ แยกชิ้นโซนไปเลยแล้วแล้วก็เอาเฮามาในพี่พ่อพี่น้องเอาเฮามาซอยแต่ทางในพี่นะ อันนี้กระดูกหมูพ่อพี่น้องเขาเจ้าเยอะแกงนะ ตอนนี้ก็สายแน่แล้วพ่อพี่น้องไอ้คนก็เริ่มมาหลายแน่แล้วนะ อันนี้นะทีมงานแม่โคอยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางใน อันนี้ก็แกงกระดูกมันพ่อพี่น้องไอ้แกงสะโยกนะ
เสือโยก
แต่ก่อนเราว่าจะแกงสะพักอีเลิศแต่ว่า เขาเป็นใจแกงเซอร์โยโก้ยอ่ะมันจังแซ่บเขาวะ แม่ไม่ยิกลงบ่เลื่อนถ้าเฮอนั้นชุก แล้วมันยังระยอบลงเนาะ เดี๋ยวซะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำหดน้ำส่งโพเมะนะพ่อพี่น้อง เลยสงกรานต์ <laughs> แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาเจ้ากระดิ้นอยู่สงกรานต์นะ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำอบน้ำส่งก่อน เสิร์ฟบ่น้ำหอมเนี่ยค่ะ ยักซื้อเลยน้ำหอมค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมส่งอันโพเมะก็ สมมัดสมมาเพิ่นมื้อนี้นะ อันว่าสิเฮ็ดตอนสงกรานต์นะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนยังมาบ่ครบนะ ก็เลยได้เฮ็ดมื้อนี้ เลยสงกรานต์มามื้อนึง ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไม่ได้หดได้ส่งเพิ่นตอนนี้นะผูกแขนแล้วเพิ่นจังหดจังส่งเพิ่นก็
อ้าวที่ดินกัน
คือได้งานดอกหลายคนได้ งานดอกเนี่ย
ไปเชื่อคุณธรรมะเลยนะ
ยืนอยู่โหอยู่ห่าง
จัดเด้
ตอนนี้ก็อ้ายเอ้ยน้องลูกหลานมาโฮมกันครบแล้วนะ กะสิมาสมมาโพเม โพเมนี่ก็คือพ่อแม่ของพ่อสาวนิมนะ
ก็วันงามเลย ลูกหลานแล้วมามามาพ่อแม่เดี๋ยวฝากเป็นกำพ่อแม่
มีอายุวันโนสุขังพลังให้เป็นลูกโป่งใจให้ลูกให้หลานหมดทุกคนนั่นแหละ
โยกไปเจอจ้าไปเจอเดี๋ยวนี้
โยจ้าได้ดี
นี่อะไรก็ได้เลยติดเบอร์เลย
ครับ
พอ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 น้ำแม่แต่นี่ต่อไปเป็นน้องโป้ผมใส่เฮอเตา เออสุขภาพเข้มแข็งช่วงท้ายปีเก้าต้อนรับปีใหม่แล้วตู้ลูกห่อเตาแต่นี่ต่อไปเป็นน้องโป้ผมใส่เฮอลูกเฮอเตาเด้อพอเป็นแม่ เออเป็นพ่อเป็นแม่แก่ต่อไป พ่อกับแม่เป็นผู้เขาก้าวเป็นตามเฮอเฮอเฮอต่อไปภายหน้าเด้อพ่อแม่
สั่งพ่อเลยดูบาเนี่ยนะทฤษฎีมันนอก
อาสาธุลูกหลานทุกเด้อเด้อเด้อ อาสาธุนะโมตัสสะมาโทมาละโทมีลูกมีหลานมานี่ก็มีขันหาหนึ่งเนาะเงินเต็มความคำเต็มก็มาสมาลาโทษแต่นี้ต่อไปขอมูลเจ้าทั้งหมดนั่นเด้อลูกหลานสิ่งที่นำมาห้องก้าวออกผ่านนำนี้บ่แต่บ้านนอกเมืองไก่ก็ตามประตูเพิ่งก็ตามหน้าปากกาก็ตามพระเจ้าที่มีสัพเพติโลคาสัพเพติพญา สัพเพติทุนิมิตังสัพเพติอวมังคลังมินัจจันตุจัตตาโล ธรรมเอาท่านเตียโยโนสุขังพลังหายทุกหายโชคหายโรคหายภัยหายพญาโลคาก็เว้นเข็นเว้นบ้ากันนี้ประนำไปเก้าเด้อลูกเด้อ ปีใหม่นี้ขอมูเจ้ามีสีสินใจมีอายุวันอาสุขามีน้ำมีโลแกลูกแกหลานทุกคนเด้อ
คือบ่ได้กิน
บ้านบึงทะเลบ้านบึงทะเลก็มาโฮมนายตา
ที่แก
มาแล้วเราจะมัดแขนกันพ่อพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่ ปีใหม่มาแล้วมาหอดแล้วก็เอ้ยจะเป็นโอ้ใหม่ให้น้องให้น้องพ่อแม่เด้อวันนี้ก็
อืม
ได้เดี๋ยว โอ้โหใจลูกหลานอยู่ดีมีแฮงมันก็ยืนเด้อ
ทั้งหลาน
ยาวร้อยเช้าเป็นประทัดเด้อ
ปีใหม่มาแล้วปีเก้าไหลไปแล้วก็น้ำในนี่ก็น้ำเออน้ำโบยุดีมีแห้งนี่ก็เฮ้ยไหลไปแล้วน้ำน้ำในเด้อให้อยู่มือเจ้าอยู่ดีมีแห้งเฮ้ยเป็นเท่าเป็นแก่ลูกแก่หลานของพ่อผมใช่ลูกหลานเด้อ
ทางนอนพ่อแม่เด้อทางหลังมาทางหน้าบัดนี้
เออทางหน้าไปยังมีอายุ
ไปได้มาโทษ เอามาเอามา
ไปเด้อ ไปส่งให้ป้าเด้อลูกเด้อ เอาเอาเร็วๆ ได้เด้มือฉันแม่ ได้ได้ได้จะยกไปไม่ได้ได้
จะดื้อ
ปีใหม่กับปีใหม่มาสงกรานต์ขอให้มีความสุขความเจริญนะเด้อความเจ็บไม่ได้ของใครสุขีนะเด้อปรารถนาอยู่เป็นโมใช่ให้ลูกหลาน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สิ่งใดสิ่งใดขอให้ความปรารถนาจงสำเร็จสิ่งอย่างนะเด้อให้มีอายุวันนะสุขภาพละ เยอะเด้อ
ป้าเจ้ามาบุกเวลา ป้าลูกป้าบ้านรับเป็นไปกันเพื่อจะได้ป้า
หน้าพื้นตัวหน้าพื้นตัวได้
อาสาเออ ลูกเอา
เดี๋ยวก็เจอเลย
หลายแต่เป็นของเราได้ความได้ใจ ฤาษีองค์ผู้มีเป็นดื้อมาตั้งแต่ก่อนนำมานี่ได้มาแต่ก่อนเจ้ามาตัดเกต อยู่ในประเทศอินเดียยังพุทธเอาเสียยังเราเขา เอาไปก็เลยเออจะไม่ ลูกหลานเข้ามาพูดคนเดียว
ไม่ไปยายไป มึงนั่นจะไปจะเก็บมานี่
ไม่ศึกษาละ
อะไรอะไรยังพูดเขาเจอ อะไรอะไร
เฮ้ย มาสาละ
เออหนาวเดี๋ยวมึงว่ามันจะขับ
ไม่เท่าไม่เท่า
ผู้บอก
โอ้เครื่องเมฆนี่บ่ ว่าด้วยนี่ตีกว่ากันได้เกินไม่เท่ามาดิ หากันได้เกินมาดิกันละ
แต่เก้าอยู่เลยไปเคย
โอ้ยกันได้เกินมาดิโลด
ไปเป็นน้อยยา
มันไปเป็นมันไป
มารยาสามีเด้อ
เออ
มารยาสามี
มายังงามอยู่ด้วยเนาะ เออเจ๋วอยู่ เออ
ได้ก็ดีได้ก็ดีเก่าเข้ากันนอนกันได้ วันนี้กับมันสุดมาก
อย่าเบาลูกเออแล้วก็
แก้พี่ละ
แขนปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ามาทันวันนี้
ผู้เขาเมนะ ผู้เขาเมแล้วจะผู้เจ้านั่น เบิ่งแม่เจ้า แม่ผู้แล้วแล้ว
ผู้แม่ก่อน แม่ก็ตั้งห้าเจ้าก็ตั้งห้า
โอเค แม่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 ย่อมือขึ้นย่อมือขึ้นเออย่อมือขึ้น เออบุญดอมเอ้ยละ
ผู้เอ้ยผู้แห่เด้อ
สาธุโอ้ยเด้อแม่หลังเอ้ยอยู่ดีๆนะครับมาพูดกันลูกหลานเด้อ
ให้ลูกได้หลาน
สาธุ เป็นแท้เออบ่เศร้าหาย เออบ่เศร้าหายหันใจคนบ่เศร้าหายแน่นอน น้องเลย
รออยู่
ยังยังอย่าเผาอย่าเผา แล้วจะแก้แล้วจะแก้ เอาไม่เท้าไม่เท้า เออ แล้วใจหูมาเด้อกูจะก้อนไม่เท้า โนโนโนบังกู พอทอเฮ็ดแล้ว
พอกระพายได้บ่นี่
เอาเอานี่
สู้สู้
สาวโป๊ก สายสอง
สู้สู้ สู้
แม่แกจะชี้นี้แม่เอ้ยแม่เอ้ยสองนี้ดีกว่า
ช่องนี้วะโอเค เฮ็ดได้ช่องนี้เป็นบ่
อยู่ว่าเพชรสอง
ได้แล้วได้แล้ว
สองเพชร
โอเคโอเคโอเค อย่าพาเมื่อไงกินกันก่อนถึงมือ
โยยันยันเราเคยจะกินข้าว อยู่แนวกินกับเฮ็ดแล้วแล้วพ่อพี่น้อง ตักเสื้อถ้วยไว้นะ
มีย่อก่อนแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยย่อแล้วก็มาน้ำลังไปเลย
เอาพ่อพี่น้องหลังจากที่มัดคอต่อแขนแล้วแล้วก็สนิมก็ได้มาเหินแล้วนะ ตอนนี้นะฝนตกพ่อพี่น้อง นี่แต่ว่าตกไม่ได้แห้งนะ แบบมื้อนี้นะเอ้าเอาพ่อพี่น้องคือฝนจะตกนี่แหละ แล้วพอตกตกก็ตกไม่ได้แห้ง พ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้กาสนิมกาสิโจไว้สำนี้ก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ในเลยกาขอขอบคุณขอบใจหลายๆพ่อพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย